คลิปนี้จะมารีวิวประดับใหม่นะครับไอ Otherwordly Ring นี่นะ อันนี้นะครับ status ก็ประมาณนี้นะครับ ห้า ดาวนะ แต่เดี๋ยวจะมาทำ หก ดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แหวนใหม่นี่ดีดีเลยนะครับ ดีในระดับหนึ่งเลยนะ สามารถใช้ได้เลยนะ ใช้ได้จริงนะ build luck หรือว่า build อื่นๆ ก็เอาไป mix ผสมกันได้นะครับ เนี่ยมันเอามาใช้แทนไอ Mithril Ring นี้ได้อยู่นะ โอเค ของครับก็ประมาณนี้นะครับ Exotic ใหม่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ Wild Heart ไอ Exotic ใน Deep Root อะหนึ่งอันนะ แล้วก็ Red Beryl นี่นะครับ แล้วก็ Gloom Cap ของจะยากอยู่นะอันเนี้ยมันใช้ Exotic สองชิ้นเลยนะ สองชิ้นแล้วก็ต่างที่ด้วยนะ Exotic ไอสามอันเนี้ยพื้นที่เดียวกันนะครับ แต่ว่าไอ Wild Heart ก็ Deep Root นะ ค่อนข้างวุ่นวายอยู่นะของมันอะเสียเวลาหาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราทำเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่ะนี่นะไอแหวนใหม่ หก ดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ status ประมาณนี้นะ luck สองร้อยเจ็ดสิบห้า dig speed shake speed ยี่สิบสอง นะครับ sight boost ยี่สิบเอ็ด sell boost สามสิบสอง ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขึ้น ห้า ดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ให้ดูนะ ก็เปรียบเทียบกันเอาว่าต่างกันประมาณไหนนะครับ ก็ลองเอาไป mix กันดูนะครับ ดีเลยนะแหวนตัวเนี้ยใครอยู่ก็อยู่ไปละเจอกัน